แต่ทีนี้น่าจะฟังดูง่ายแล้ว <coughs> เพราะว่าเธอเริ่มต้นโดยการแบบ ก็เรื่องของเขาจะซื้อก็เรื่องของเขา
ใช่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 
ทีนี้ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของเขานะ
อืม
จนวันหนึ่งที่เราคบกันปุ๊บทีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเขาแล้ว
อืม อืมอืม
มันเป็นเรื่องของเธอด้วยแล้ว
อืม แล้ว
ตอนแรกรู้ใช่ป่ะว่าฉันเล่นอะไรพวกนี้
เออรู้บ้างรู้บ้างรู้บ้าง
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นที่เปิดตลาดนั้นก็เอาของเล่นไปขาย
เออเออ
คิมซื้อ
รู้บ้างรู้บ้าง
เออแล้วตอนนั้นยังไงรู้สึกยังไง
ก็ยังไม่ได้
ก็ยังเป็นเรื่องของเรื่องของเขาอยู่เพราะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน
เออใช่ใช่ใช่ก็ยัง ไม่ใช่ยังไม่ได้สนใจ
อ่ะทีนี้มันข้ามขั้นแล้วตอนนั้นก็เรื่องของเธอ
อืมอืม
อ่ะทีนี้มันเป็นเรื่องของเราแล้ว
อืมอืม
พอมันเป็นเรื่องของเราปุ๊บยังไงบ้าง
คือ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไหม
ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเพราะว่าคนเรามันชอบอะไรไม่เหมือนกัน
อืม
คือ ถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาทำถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนกับเรานะเออถ้าไม่ได้เอาเงินเราไปซื้อหรืออะไรที่มันต้องมากระทบกับเราอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้สนใจ
อืม
เออเพราะมองว่าคือคนเรามีความสุขที่แตกต่างกัน
อ๋อ
อืมเธออาจจะมีความสุขกับการที่เธอซื้อของเล่นและนั่นโน่นนี่ซึ่งถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอย่างที่บอกเออก็ซื้อไปก็เรื่องของเธอ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
ทีนี้อ่ะสมมุติ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนเธอไม่เป็นไรใช่ป่ะ
อืม
สมมติเธอ หมุนเงินไม่ทัน
<laughs>
หมุนเงินไม่ทันอันนี้เรื่องสมมุตินะเออ
อ่าสมมติ
หมุนเงินไม่ทันเธอเนี่ยของเข้าขอยืมสัก6,000เลย ยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวมาคืนให้
คือถ้าสมมติว่าถ้ายืมไม่บ่อยไม่บ่อย
เออ
เออนานๆทีก็อาจจะให้ยืมได้
ใช้อาจจะนะใช้อาจจะ
แต่ถ้า อาจจะ
<laughs> ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะไม่ได้ยืม
ก็อาจจะให้ยืมได้เออแต่ว่าก็ต้องไม่บ่อยเกินนะเพราะว่าคือเราต้องรู้สิว่าเราจะซื้ออะไรเราต้องมีเงินสิ
อ่าอ่า บ่อยเกินนี่ยังไง
คือถ้าแบบเฮ้ยเดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืมเดี๋ยวยืมงี้ก็ไม่ได้ไม่โอนะ
ทุกเดือน ทุกเดือนนี่บ่อยไหม
ก็ไม่น่าจะดีนะ
ไม่น่าจะดี
เออก็เยอะเกิน
เดือนเว้นเดือน อันนี้ถามเฉยๆไม่คิดจะทำไม่คิดจะทำแค่ถามเฉยๆ
ไม่แต่ว่าถ้า ก็รู้สึกไม่ค่อยดี
2-3 เดือนที
ไปต่อเพื่อ <laughs> ไม่แต่รู้สึกว่าคือถ้าเราต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นสิ
เออเออ
เออถ้าเราไม่เดือดร้อนคนอื่นเราก็ทำได้
อืม
เออแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องมายืมต้องมายืมก็มันก็ไม่ใช่นะ
อ่ะถ้างั้นถ้าปีหนึ่งจะยืมแค่ครั้งสองครั้งถือว่าน้อยถูกไหม
มันก็ดูแปลกๆใช่ใช่ใช่
แต่ยืมทีหนึ่ง10,000
ก็ยังน้อย
20,000
เริ่มเยอะ <laughs> เกินกว่านี้ไม่ได้ละเยอะเกิน
เฮ้ย ฉันไม่ซื้อถึงขั้น20,000หรอกเต็มที่ก็เดือนต่อเดือนต่อเดือนก็หมื่นกว่าๆแค่นั้นแหละ
อืม อืมก็ยังเยอะ
<laughs> แต่ตอนแรกเมื่อกี้10,000ได้
ก็ยังเยอะก็ยังเยอะแต่ว่าก็เอาเงินตัวเองซื้อนี่ทำงานมาแล้วก็เอาเงินตัวเองซื้อก็โอเค
ก็ใช่ก็เอาเงินตัวเองซื้อ
ใช่ไงก็ตามนั้น
แต่ตอนนี้เงินตัวเองมันเหลือใช้น้อยไง ก็ถามเผื่อไว้เฉย
คือยืมมาได้มีดอกแล้วกัน
ๆครับ